นายพรเทพ เสนนันตา ผู้อำนวยการโรงเรียนนาน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน ผู้เสนอขอผลงานทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2564 รายการผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม โรงเรียนนาน้อย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน 966 คน และมีบุคลากรจำนวน 69 คน โรงเรียนนาน้อย เป็นโรงเรียนที่มีความโดดเด่นทางด้านบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยี โดยคำนึงถึงหลักภูมิสังคม ซึ่งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้รูปแบบของการบริหารจัดการ A2G Model เป็นการบริหารสู่ความเป็นเลิศ ด้วยการบริหารจัดการในทุกมิติ มุ่งสู่การทำงานที่มีความเข้มแข็ง ทำงานเป็นทีม ร่วมกันอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมการบริหารงานทั้ง 4 กลุ่มงาน เสริมความแข็งแกร่งในการบริหารจัดการด้วยภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในทุกภาคส่วน เพื่อการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 87.58 ความสามารถในการคิดเป็นทำเป็น อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 88.08 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนอยู่ในระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 97.07 ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการจากสถาบันต่างๆ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการ ได้สร้างโมเดลเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สู่ความยั่งยืนของสถานศึกษา A2G Model โดยการยึดแนวคิดการบริหารคุณภาพ ซึ่งมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้วยทฤษฎีระบบและวงจรคุณภาพ PDCA ภายใต้กระบวนการ A2G Model ดังนี้ Plan การวางแผน A As is and Awareness การสำรวจสภาพปัจจุบัน ปัญหาและสร้างความตระหนักในการดำเนินการ B Basic Data and Brainstorming to be and Benchmark การสำรวจข้อมูลพื้นฐานและการระดมสมอง C Create and Consult กำหนดเป้าหมายในการทำงาน และประชุมปรึกษาหารือ ศึกษาข้อมูลสิ่งที่จะดำเนินการอย่างรอบด้าน Do การดำเนินการ D Do Together ร่วมลงมือทำตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบตามระบบการเรียนรู้ Check การตรวจสอบ E Evaluation วัดผลและประเมินผลโดยการสังเกต สัมภาษณ์ ประเมินความพึงพอใจ ทบทวนการปฏิบัติงาน AAR และสรุปรายงานผลแก่ผู้เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบ Act การปรับปรุง F Framework การจัดกรอบความคิดในการดำเนินการ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการครั้งต่อไป และขยายผลกรอบความคิดแก่ผู้เกี่ยวข้อง จนนำไปสู่ผลลัพธ์ Output การบริหารจัดการ Good Management Good Network Good Innovation Good Team ครูและผู้เรียน Good ความเป็นพลเมืองดี Goal มีเป้าหมาย Gifted หลากหลายความสามารถ Growth ฉลาดพัฒนา Give มีจิตอาสาสู่สังคม โรงเรียน Good School น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีการพัฒนาระบบสารสนเทศของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีเยี่ยม โดยพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานอย่างครอบคลุมเป็นปัจจุบัน มีแผนพัฒนาด้านสารสนเทศ ควบคู่กับการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เพียงพอต่อการใช้งานดำเนินการปรับปรุง และจัดหาทรัพยากรในแหล่งเรียนรู้ให้ทันสมัย พัฒนาห้องปฏิบัติการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างครบถ้วน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยนำรูปแบบการบริหารจัดการ A2G Model พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการการบริหารจัดการ กำหนดเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุง และการปฏิบัติงาน ดำเนินการบริหารจัดการอาคารสถานที่ มีการดูแลอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมอยู่ในสภาพที่สะอาด ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ ให้บริการอาคารสถานที่อย่างเหมาะสม จัดระบบซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ และระบบสาธารณูปโภค ให้ปลอดภัยและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ พร้อมทั้งให้บริการงานอาคารสถานที่ให้กับชุมชนอีกด้วย จัดการแผนงบประมาณ และแผนงานประจำปี ควบคู่กับการติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงาน ดำเนินการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการงบประมาณ มีการจัดทำบัญชีรายการ ใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งดำเนินการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาและทุนการศึกษา โดยดำเนินการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โปร่งใสตรวจสอบได้ มีการจัดทำโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน มีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร ยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรอย่างเหมาะสม ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้บุคลากรในสังกัด มีการเผยแพร่ผลการศึกษาการวิจัย รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา และบุคลากรมีความพึงพอใจ ต่อการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอยู่ในระดับ100%การนำ A2G Model มาใช้ในการบริหารจัดการ ส่งผลให้โรงเรียนนาน้อย เป็นสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศ ในการยกระดับองค์กร และคุณภาพการศึกษาของชาติ สู่การเป็นองค์กรชั้นนำได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัล Popular Vote Award 2021 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 Marching Street Parade Division 1 การประกวดวงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทย World Thailand Music Championship 2021 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา ระดับชาติ วิทยากรสถานศึกษาต้นแบบ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประจำปี 2565 รางวัลสถานศึกษาระดับชาติ รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ OBEC QA ของปีพุทธศักราช 2562 รางวัลครูระดับจังหวัด รางวัลพระพฤหัสบดี สาขาครูผู้สอน รางวัลนักเรียน รางวัลนักเรียนระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กีฬากาบัดดี้ประเภททีม เยาวชนหญิง การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รางวัลเหรียญทองแดง การนำเสนอผลงานแบบบรรยาย การประชุมวิชาการดาราศาสตร์แห่งประเทศไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ 8 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันออกแบบโปสเตอร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการศาสตร์แห่งการเรียนรู้ รักป่าน่านอย่างยั่งยืน